อ่าสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี โรงสีเคลื่อนที่เนาะ วันนี้เราก็มาสีข้าวกันที่เนินกลุ่มนะครับบ้านเนินกลุ่มอำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกนะครับ น้ำมาแล้วเพื่อน น้ำมาแล้ว ลูกค้า น้ำมันขึ้นไปรอบนึงนะเมื่อคืนนะแล้วก็มันก็ลดไปแล้วก็ตอนนี้กำลังเริ่มเริ่มขึ้นนะ เมื่อตอนที่ผมเริ่มตั้งโรงสีนั้นน้ำยังน้อยลงกว่านี้นะเพื่อน เนี่ยเริ่มขึ้นมาอีกเป็นเมตรแล้วเนี่ยขึ้นไวมากเลย เนี่ย ผมก็มาสีอยู่ บนคันคลองเลยนะตอนนี้ถ้าเกิดคันคลองขาดนะครับน้ำจะท่วมยุ้ง โน่นนะเพื่อนยุ้งยุ้งอยู่นู่นนะมันท่วมทุกปีนะครับเพื่อน มันขาดทุกปีแล้วท่วมทุกปีนะลูกค้า เร่งนะครับรีบรีบให้มาสีข้าวนะฝนก็ตกเพื่อนฝนตกปล่อยๆเลยฝนตกก็สีได้นะถ้าตกประมาณนี้นะสีได้นะครับ เอ๊ ขออภัยเพื่อนวันนี้สั่นๆหน่อย ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำกันนะเพื่อนเนาะขึ้นเร็วอ่ะเพื่อน น้ำมาเร็ว เมื่อเช้าลงไปรอบนึงเขาบอกว่าตอนนี้มันขึ้นมาใหม่ เออมันขึ้นขึ้นลงลงเส้นนี้คลองเนินกลุ่มนะ แต่ทั้งทั้งเหมือนเขาจะเปิดประตูปิดประตูอะไรกันนี่แหละเนาะ เหมือนเอาระบายไปทางอื่นอะไรนี่แหละ ก็ไม่รู้เหมือนกับเขาเหมือนกันว่าเทคนิคเขาทำกันยังไง อ่านี่เราก็สีไปถ้าถ้าเกิดว่า มันท่วมขึ้นคันคลองปุ๊บมันก็ไหลข้ามถนนนะครับเพื่อนแล้วก็ไหลลงนู่นเลย บ้านชาวบ้านนะบ้านลูกค้า ลูกค้าก็บอกให้รีบมาสีหน่อย น้ำจะท่วมเออ เนี่ยช่วงเนี้ยเพื่อนผม สีข้าวเนี่ยสีหนีน้ำทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าโซนบ้านบุ่งเนาะเมื่อวานนี้เอามาสามเกวียนนะเพื่อน ทุกบ้านเลยข้าวน้ำจะท่วมใต้ถุนบ้านข้าวอยู่ใต้ถุนบ้านน้ำจะท่วมนะ ก็ไปเอามาสี อ๋อห่างหายไปนานนะเพื่อนหายกันไปนาน ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเนาะก็เดี๋ยว เดี๋ยวพอกหินอีกแล้วเพื่อนจะพอกหิน รอบปีอีกแล้วเนี่ยอีกไม่กี่วันนะ ประมาณสักสิบกว่าวันก็ได้พอกกันเนาะหินหินก็สึกไปเยอะนะครับ หินสึกลำก็ไม่ค่อยออกกันเพื่อนเดี๋ยวไปดูลำกันเนาะ เดี๋ยวไปดูลำกัน สั้นๆหน่อยนะวันนี้ เนี่ยเพื่อน ลำไม่ค่อยไหลเหมือนต้นปีนะหินมันสึกเนาะหินมันแบบ มันผอมลงไป ตอนนี้มี มีสปายนะครับโรงสีตั้งข้างๆอีกโรงนะเพื่อนนะ ตั้งสีข้างๆกันเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบ ประมาณสักร้อยร้อยเมตรเนาะเออ ตั้งกันอยู่เออมีเข้ามาดูโรงสี ทึ่งไปเลยไหมล่ะ <laughs> ทึ่งไปเลยไหม นี่ครับฝนตกปล่อยๆอย่างเงี้ยนะสีได้นะเพื่อน ยังสีได้อยู่ ก็ลงเม็ดใหญ่กว่านี้ก็ยังสีได้อยู่นะเพื่อนแล้วก็ ถ้าลงแบบแรงๆแบบฝนหนาๆก็ต้องเก็บนะครับเพื่อนนะเพราะว่าผ้าใบมันทะลุนะเพื่อนเนาะมันสาดซ้ายสาดขวาเงี้ยสีไม่ได้ละ อ่าอย่างเงี้ยถ้าลงตรงๆมาเงี้ยสีได้ เออ โอ้เพื่อนวันนี้ก็ถือโอกาสทักทายนะเพื่อนน้อยหายห่างหายกันไปนานเออวันฝนตก ก็ฝนตกตกแทนที่จะอากาศเย็นๆนะครับร้อนนะ เหงื่อชุ่มไปหมดแล้ว นี่ก็ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าเอ่อฝนตกเราก็ทำงานกันได้นะเพื่อนนะ เราก็ออกมาทำงานให้พื้นไม่เปียกอย่างเดียวเพื่อนเรามาได้หมดอะ ข้างบนเราก็คุมเอาปกติเราจะมีผ้าใบผืนใหญ่กว่านี้นะเพื่อนคุมกลางร่มแล้วก็คุมเลยอะทีนี้ว่ามันอยู่บนถนนอย่างเงี้ยเพื่อน มันคุมไม่ได้นะเพื่อนนะรถมันวิ่งผ่านไปผ่านมาเราตั้งตั้งหลักกันไม่ได้นะ เออตั้งตั้งหลักเสาเสาร่มไม่ได้เสาเต็นท์ไม่ได้นะ ก็นี่ก็ทำงานไปเก็บไปนะเพื่อนทำงานไปเก็บไป ไม่ให้ ไม่ให้ล้ำไม่ให้ข้าวค้างนะครับ ไม่ให้ไปอยู่หลังสีมากเดี๋ยวเปียกนะ ยกคนเดียวกันนะ <laughs> แล้วก็บนปวดหลัง ปกติจะให้ยกสองคนหัวท้ายนะครับเพื่อนทุกอย่างนะ จะให้ยกสองคนหัวท้ายนะ ก็จะยกคนเดียวกันนะ บอกไม่สะดวกเออ ก็สำหรับปีนี้นะเพื่อนงานเยอะนะครับผมว่าเพื่อนๆหลายๆหลายๆท่านนะหลายๆโรงสี งานเยอะนะครับเพราะว่าปีนี้ น้ำมาไวนะครับไม่แล้งนะครับ อย่างลูกค้าผมได้เก็บข้าวไว้เยอะ ครับจะหว่านรอบสองเนี่ยเผื่อไว้หว่านรอบสองนะปีนี้ไม่ได้หว่านรอบสองนะหว่านรอบเดียว แล้วข้าวข้าวปลูกที่เหลือก็ภาษีกินกันเยอะมากนะครับเพื่อนปีนี้ ข้าวเยอะนะครับ น่าจะเป็นทุกที่นะเยอะทุกที่เหมือนกัน เออนี่ตัดเจ้าแล้วนะเปลี่ยนเจ้า แป๊บเดียวเสร็จนะครับแป๊บเดียวไม่นาน ข้าวสิบถุงเนี่ยใช้เวลาสีแค่ยี่สิบนาทีแล้วแหละ เออนี่ก็สีไปนะ มาดูการตัดข้าวแล้วเพื่อน ดึงดึงออกมาจากตะแกรงให้หมดนะดึงช่วยออกมาเลยนะ ถ้าเกิดว่าไหลปล่อยไหลไม่ทันใจนะเพื่อนดึงช่วยออกมาเลย อ่ะ ดูฟางนะครับ แล้วก็เปิดเปิดข้าวเลยนะ เปิดข้าวตามเลย สั่นๆหน่อยนะเพื่อนขออภัย มาแล้วมาแล้ว มา มาแล้วครับเพื่อน อ่า กล้องแบบโหดๆเลยนะเพื่อน นี่นะ มันจะมีจังหวะตัดข้าวนะเพื่อนนะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวเลยก็ตัดอีกอย่างนะเพื่อนที่เราทำคลิปไป ให้เพื่อนๆได้ดูนะข้าวเหนียวต้องต้องตัด ทางกลับข้าวนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยทางไหลกลับข้าวนะเพื่อนไหลกลับจากตู้มานะครับ ตู้ที่มันจะดูดแกบไปอ่ะแล้วก็จะมีเม็ดข้าวไหลกลับมาแกบก็จะออกไปนะ เออมาแล้วครับเปลี่ยนละ เอาช่าง ผมเอาช่างประกอบโรงสีมาทำงานด้วยนะเพื่อนตอนนี้ก็เริ่มประกอบโรงสี เอ่อวางจำหน่ายนะครับ ก็มีออเดอร์ให้ทำก็ค่อยๆทำโรงสีเล็กๆนะไม่ได้โรงสีใหญ่นะเพื่อนนะ โรงสีเล็กโรงสีเคลื่อนที่อะไรเงี้ยก็จะเริ่มเริ่มรับทำนะครับ ตอนนี้ก็รับประกอบท่อดูดข้าวอยู่นะเพื่อนนะตอนเนี้ย ทำหลักๆเลยท่อดูดข้าวอ่ะ ดูดข้าวดูดข้าวโพดอะไรเงี้ยนะดูดข้าวขึ้นท้ายสีดูดข้าว ดูดข้าว เอ่อ ผสมอาหารสัตว์ได้หมดนะดูด ท่อดูดข้าวนะสารพัดประโยชน์นะครับเพื่อนก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปท่อดูดข้าวให้ดูนะครับคลิปต่อไปนะครับเพื่อนนะ อ่าตอนนี้เราก็ สีไปฝนตก อ่าเพื่อนเพื่อน เพื่อนๆคลิปนี้ก็ ถือว่าเป็นคลิปทักทายนะหายไปนานนะเพื่อนก็ขออนุญาตไปสีข้าวเนาะตั้งแต่ผมออกรถรถคัดข้าวสารมาคัดข้าวข้าวพันมานะเพื่อนไม่ค่อยได้มีเวลาเท่าไหร่นะเพื่อนนะก็งานงานเยอะมากแล้วปีนี้ก็ประจวบว่างานเยอะนะ ไม่มีเวลามานั่งตัดคลิปนะครับเพื่อนๆก็ จะอาศัยไลฟ์กันยาวๆนะเดี๋ยว คลิปเอ่อพอกหินนะครับเดี๋ยวเราทำให้เพื่อนดูทุกปีเลยเนาะ ปีนี้อาจจะ พอกสูตรใหม่ไม่เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วนี่ เอ่อ หินแตกนะครับเราไปโทษปูนนะ เดี๋ยวปีนี้เราปรับสูตรใหม่นะเรา เราว่ามันไม่ใช่กับปูนละ เราน่าจะเป็นกระบวนการพอกกับ ของเรานี่แหละเออเดี๋ยวปีนี้เราจะ ทำกันใหม่นะครับสูตรพอกหินนะครับรอติดตามนะครับเพื่อนๆ กดไลค์กด subscribe ไว้เลยนะเดี๋ยวสูตรพอกหินมาสูตรใหม่ปีนี้น่าจะลงตัวที่สุดละเออทำมาตั้งสิบกว่าปีแล้วนะเพื่อนก็ยังไม่ลงตัวสักทีนะ ปีนี้น่าจะลงตัวที่สุดเดี๋ยว เราถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเพื่อนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ โรงสีเคลื่อนที่สุวัชรสวัสดีนะครับ